ดื่มน้ำเพื่อให้ร่างกายสดชื่นและดื่มน้ำให้เพื่อให้จิตมีสมาธิดีขึ้น หลังจากนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำอีกจะทำให้การอธิษฐานจิตของเราอะเชื่อมต่อกันกับน้ำนะคะ จะได้ผลเตรียมแล้วโอเคใครเคยนั่งแล้วก็ทำตามที่มีเคยบอกเลยแล้วกันใครไม่เคยนั่งกดหนึ่งให้ได้ไหมคะสี่ร้อยกว่าคนมีใครอาจจะมีคนใหม่ในนี้ใครไม่เคยนั่ง ดีจ้าแมมมี่ดีจ้าอ๋อไม่เคยนั่งมาใหม่เหรอคะพี่ตุ๊กพี่ปา พี่แอนนิต้า พี่ซันนิสา สุนิสา พี่ใหม่ โอเค อ่ะโอเคมีรู้แล้วว่ามีคนใหม่นะคะ หลักการของมีอาจจะแปลกไปนิดนึงนะคะกว่าคนอื่นหรือว่าเท่าที่เรารู้มาเอ๊ะทำไมนั่งสมาธิหนึ่งนาทีมันจะได้บุญเหรอได้ผลเหรอ มันไม่ได้เกี่ยวว่าเรานั่งหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งนาทีนะคะอยู่ที่ว่าจิตเรามีสมาธิไหมอย่างเช่นตำราพระพุทธเจ้าบอกว่าการหนึ่งค่ะจ้ะ เรานั่งสมาธิขอให้จิตเป็นพลังเพียงแค่ งูแลบลิ้นช้างกระดกหู ช้างกระดกหาง กระดิกหู ก็ได้บุญแล้ว ใช่ไหมคะก็ได้บุญแล้ว ถ้าเรานั่งนานแต่จิตเราฟุ้งซ่านเท่ากับเราเสียเวลาเปล่าๆเราไม่ได้บุญเลยเพราะฉะนั้นทำไมมีถึงให้ทุกคนนั่งสมาธิพี่ชอบมากๆค่ะให้ทุกคนนั่งสมาธิทุกๆวันเพราะมันทำได้มันทำได้จริงแล้วมันใช้เวลาน้อยแล้วในหนึ่งนาทีเนี่ยโอกาสที่เราไปคิดอย่างอื่นน่ะมันยังไม่ได้ทันได้ไปคิดอย่างอื่น ให้เราอยู่กับลมหายใจสวัสดีค่ะตู่รีบมาทันนั่งสมาธิเลย ให้เราอยู่กับลมหายใจแล้วก็ สำหรับคนใหม่นะคะคนเก่ามีคิดว่าเข้าใจแล้วเพราะว่ามีพาทำหลายรอบแล้วให้เราตั้งฐานฐานมันจะเป็นฐานพีระมิดรู้จักฐานพีระมิดไหมคะมันจะมีฐานแบบนี้ใช่ไหมฐานไปจากฐานแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นสามเหลี่ยมแต่เวลาเราคิดให้เราคิดจากซ้ายขึ้นไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ลงมาอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องนับนะคะแต่ให้จิตอะเหมือนประมาณว่าอยู่กับลมหายใจอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ลมหายใจของเราเนี่ยจะเข้าจะออกจะเข้าจะออกตอนไหนก็แล้วแต่ อ่าจะเข้าจะออกตอนไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องไปนับลมหายใจหรือไม่ต้องไปสนลมหายใจแต่ขอให้เราแค่ หายใจช้าๆเบาๆเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะไม่นับลมหายใจไม่นับโมไม่พุทโธไม่ยุบหนอพองหนออะไรทั้งสิ้นนะคะมีเพียงแค่ลมหายใจแล้วก็ใช้จิตตามรู้สามเหลี่ยมพีระมิดเท่านั้นโอเคไหมคะหลังจากนั้นถ้าเสร็จแล้วมีจะทำอย่างนี้นะ มีไม่รู้หรอกว่ามันหนึ่งนาทีหรือเปล่ามันอาจจะประมาณหนึ่งนาทีหรือหนึ่งนาทีกว่าๆเนี้ยรู้สึกสงบตอนไหนปุ๊บเข้าสมาธิได้แล้วมีจะพา อ่ากดอย่างนี้โอเคไหมคะคนใหม่นะ แล้วก็ ให้อยู่กับลมหายใจตัวเองก่อนจะไปเคลียร์ลมหายใจก่อนให้ให้เรียบร้อยก่อนถ้าเราอยู่ดีๆปุ๊บนั่งสมาธิเลยใจมันหืบหอบอยู่จิตมันเหนื่อยอยู่มันจะเข้าสมาธิไม่ได้ค่ะเคลียร์ลมหายใจนะคะการเคลียร์คือสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆทางจมูกให้ท้องมันพองเป่าออกทางปากให้ท้องมันยุบ พอพอขึ้นมา ค้างไว้แป๊บนึง ให้หมดเลยขึ้นมา ค้างไว้แป๊บนึง เป่าออก ขึ้นใหม่ เป่าออก แล้วก็หลับตาทำสมาธิจะเอามือวางไว้แบบไหนได้หมดเลยนะคะขอให้เราทั้งตัวเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนั่งเลยค่ะหลับตาเลยนะคะหนึ่งนาทีนะ จับแค่ลมจับแค่สามเหลี่ยมพีระมิดไม่ต้องสนใจลมหายใจนะคะทำแบบไหนก็ได้นั่งเลย สาธุบุญใดๆที่ข้าพเจ้าได้สร้างได้ทำมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ รวมถึงการนั่งสมาธิวันนี้ร่วมกับสมาชิกทั้งหลาย ขอให้บุญนี้จงถึงพร้อมเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า บิดามารดา สามีภรรยาลูกหลาน เพื่อนญาติพี่น้องทั้งหลาย ลูกค้าคู่ค้า บริวารที่ทำงานธุรกิจการค้าร่วมกันกับข้าพเจ้า สรรพสิ่งสรรพสัตว์ที่อยู่รอบบ้านของข้าพเจ้า เทวดาผู้รักษาบ้านของข้าพเจ้าที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานธุรกิจการค้าของข้าพเจ้า เทวดาประจำรถที่ข้าพเจ้าใช้ขับขี่อยู่ เทวดาประจำถนนหนทางทั้งทางบกทางอากาศและทางน้ำ ขอให้บุญนี้จงถึงพร้อมทุกท่านทุกทั่วทุกตัวตน รวมไปถึงผู้ที่รักข้าพเจ้า ผู้ที่สนับสนุนเกื้อกูลข้าพเจ้า ผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้า ผู้ที่เป็นคู่อริศัตรูข้าพเจ้า ผู้ที่อยู่ใกล้ ผู้ที่อยู่ไกล ผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ ที่ข้าพเจ้าเคยไปบาดหมางไว้หรือเราเคยบาดหมางกันในเรื่องใด ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ข้าพเจ้าขอให้ท่านมีส่วนร่วมในบุญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ แล้วขอให้ท่านโปรดอโหสิกรรม ยกอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเลย และกรรมใดๆที่ท่านทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ขอยกอโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมซึ่งกันและกัน หากเจ้ากรรมนายเวรได้อยู่ในร่างกายของข้าพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อร้าย โรคเชื้อโรค อยู่ในเส้นเอ็น เส้นประสาท เส้นผม กระดูกไขข้อ ตับไตอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดในร่างกายของข้าพเจ้า ขอให้ท่านโปรดจงได้รับบุญของข้าพเจ้าแล้ว โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ให้เจ้าหลุดพ้นจากชีวิตชั้นต่ำเดี๋ยวนี้ ให้เจ้าไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีขึ้น ข้าพเจ้าจะทำบุญต่อบุญ ทำบุญส่งให้ท่านได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิใหม่ที่ดีขึ้น เจ้าจงเลิกจองเวรจองกรรมในเราเสียที ขอให้เราหายเจ็บหายป่วยหายจากโรคที่เป็นอยู่อย่างง่ายดายอย่างอัศจรรย์ใจ ขอให้บุญนี้จงถึงพร้อม บรมครูพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดตน หลวงปู่ใหญ่โลกเทพอุดร หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อจรัญทิติธรรมโม อาจารย์เกษมอาจินสิโร องค์ปู่พญานาค องค์ย่าพญานาค เจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์โต องค์พระศิวะ องค์พระแม่อุมา องค์พระพิฆเนศ พญาจิ้งจกสิบเก้าหาง และครูครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ทั้งในโลกธรรมและโลกทิพย์ โปรดจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลของข้าพเจ้า ทุกท่าน ทุกคนด้วยเถิด เมื่อท่านได้รับแล้ว ขอให้ท่านจงเป็นสุข จงเป็นสุข จงเป็นสุข โปรดเชื่อมต่อบุญของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้จนถึงอดีตชาติ ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเคยมีทรัพย์สินเงินทองคู่ครองคนรักบ้านรถที่ดิน อยู่บนท้องฟ้าใต้มหาสมุทรพื้นพิภพในถ้ำบาดาล ข้าพเจ้าขออนุญาตเชื่อมต่อนำบุญนั้นมาใช้ในภพนี้ภูมินี้ณบัดเดี๋ยวนี้ ให้ข้าพเจ้ามีกินมีใช้ เจริญด้วยสติและปัญญา เจริญด้วยเงินทองคู่ครองคนรัก สมบัติจงมีมา บ้านที่รที่ดินรถที่อยู่ที่อาศัย จงบังเกิดความมั่งคั่งความมั่งมี ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือก ให้ได้เป็นผู้ที่มีประโยชน์ต่อพื้นแผ่นดินนี้ เป็นหน่อเนื้อนาบุญ ให้ได้ต่อบุญ ให้ได้แผ่บุญ ให้ได้แบ่งปันบุญให้กับผู้อื่นต่อ เพื่อการเป็นการช่วยเหลือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ให้ข้าพเจ้ามีทางรอด ให้ข้าพเจ้ามีทางรวย ให้ข้าพเจ้ามีทางลัด ให้ข้าพเจ้ามีทางสำเร็จ ให้ข้าพเจ้าเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีให้กับผู้คนอื่นต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปอยู่บนพื้นแผ่นดินใหม่ที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยโชคดี ไม่ว่าโลกใบนี้จะเกิดอะไรขึ้น น้ำท่วมแผ่นดินไหวไฟไหม้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ ลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงรอดพ้นจากวิกฤตทั้งหลายนั้นทั้งสิ้นทั้งปวงด้วยเถิด ขอคำอธิษฐานของข้าพเจ้าจงสำเร็จเป็นจริง โดยเร็วพลัน สำเร็จ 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 สาธุ แผ่เมตตาต่อก่อนนะคะ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความโกรธ ความเกลียด ความไม่สบายใจ ความมุ่งร้ายใดๆ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นจงมีแต่ความรัก ความปรารถนาดี ความสงบสุข และมิตรไมตรี ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในสันติสุขของข้าพเจ้า มีส่วนในมิตรไมตรีของข้าพเจ้า มีส่วนในบุญกุศลของข้าพเจ้า มีส่วนในธรรมะของข้าพเจ้า ธรรมะ ธรรมะของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นบ่อกเกิดแห่งความรัก ความรักอันบริสุทธิ์ ความ เมตตาปราณี ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข จงมีสันติได้พบกับความหลุดพ้น จงหลุดพ้นเถิด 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 สาธุ ดีไหมคะวันนี้ อีกประมาณ ประมาณเก้านาที